สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำฟิลเตอร์ แล้วก็มันจะมีการเรียก กรอง ข้อมูลออกมายังไงนะ ก็จะเป็นการสอนนะครับ พวกนี้มันก็จะเป็น detail เล็กๆ น้อยๆ มากๆนะ ก็ต้องเรียนรู้วิธีการทำซึ่งใน Data Camp เนี่ยเขาก็จัดบทเรียนไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะเนี่ยว่าจะเรียกยังไงนะ มี Data มาให้นะ แล้วก็เขียนโค้ดคำสั่งออกมานะ เป็นการสอนพื้นฐานนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจนะ เวลาที่เราเอาไปใช้งานในอนาคตเนี่ย เราจะได้เรียกใช้งานถูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ส Python นะครับ ที่ผมทำที่นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวรอน้องเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องได้เรียนบทเรียนนี้นะ ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการกำหนดบทเรียนนะครับ แล้วก็เรียนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 นะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นห้องเรียนออนไลน์ของผมนะ ที่ผมสร้างเข้ามานะ ไว้ใน bangsaenAI นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ แล้วก็คุยรายละเอียดกัน นะครับ ก็ comment ทิ้งไว้นะ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไป ไม่ได้มีอะไรยากฮะสมัยนี้นะ ถ้าเกิดว่าคนที่คิดว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันสำคัญนะ แล้วก็ต้องหาที่เรียน เพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แล้ว ก็ต้องหาคนสอนให้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้มากขึ้น นะฮะ ก็เรียนโดยตรงกับคนที่ทำงานตรงนี้เลยนะ มันก็จบไป นะ มัน มันไม่ใช่เรียนเพื่อได้ใบปริญญาแล้วอ่ะ มันเรียนเพื่อ เพื่อไปต่อยอดในอนาคตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โลกในอีกมิติหนึ่งของผมนะ แบบง่ายๆก่อน ตอนนี้ก็หาทางทำแบบสามมิติอยู่นะ ซึ่ง Facebook เนี่ย ขายแว่นตาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาแค่แว่นตามันก็จะทำอะไรไม่ได้ มันจะต้องมีถุงมือด้วย ผมเห็นที่เขาทำแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีถุงมือเนี่ย มันจะเป็นการรับแรงที่อยู่ในโลกของ Metaverse อีกทีหนึ่งนะ มันเข้าไปดูอย่างเดียวไม่ได้อะมันจะต้องมีการจับนู่นจับนี่นะ มันจะต้องมีการ interact กันผ่านถุงมือนะ เดี๋ยวผมรอให้ถุงมือออกก่อน เพราะว่าซื้อตอนนี้มามันก็ทำอะไรไม่ได้มาก นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแบบถุงมือมาแล้วเนี่ย เราก็มี อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งในการเข้าไปจับของที่อยู่ในโลกออนไลน์ อันนี้สำคัญมาก มันเป็นการรับ input ซึ่งมันจะยากแค่ตรงนี้แหละนะที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย การมองเห็นเนี่ยมันไม่ยากนะ แต่การสัมผัส การสัมผัสแรง การสัมผัสวัตถุข้างใน อันเนี้ยมันจะต้องทำให้ได้ อย่างเช่น อย่างอย่างเช่น เจ้าตัวข้างหลังเนี่ย ข้างหลังผมเนี่ย ตอนนี้ผมสัมผัสมันไม่ได้ถูกป่ะ นะ เพราะว่าผมไม่ได้มีถุงมือ นะ มันต้องเป็นถุงมือในการจับวัตถุข้างใน เนี่ยตอนนี้มันรับ input ไม่ได้ มันมีแต่ภาพกับเสียงอย่างเดียว นะ อันนี้คือ มันคือยังไม่ถึงจุดนั้นไง นะ แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมันมี ตรงนี้มาขายนะ Facebook ทำสำเร็จแล้วนะเขาเลยประกาศ นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอราคาว่าเท่าไหร่นะในการจับของผู้ที่อยู่ข้างในนะตอนนี้จับอะไรใครไม่ได้เลยนะมันก็มันก็ธรรมดาถูกป่ะมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจมากมาย มันก็เป็นเป็นแค่ การคุยกันทางไกลนะผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ มันยังไม่ได้เข้าไปสู่โลกเสมือนของจริง นะครับ แต่ว่ายังไงมันก็เกิดขึ้นนะนะแน่นอน คุณก็ต้องเตรียมตัวนะ นะ ใครที่เกิดมาหลังปี สองพันสิบ เนี่ย เด็กรุ่นใหม่เนี่ย นะ หลังปี สองพันสิบ ประมาณ สิบ ขวบ ตอนนี้นะ ตอนนี้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด ขวบ เป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย อีก สิบ ปีก็จะโตเต็มที่เนาะ ก็จะ สองพันสามสิบ นะ โลกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว นะ รถก็เป็นรถไฟฟ้าไปแล้วนะ ไม่มีรถน้ำมันละ เราอยู่ในยุคสุดท้ายแล้ว นะ ที่ ที่ จริงๆผมเห็นมานะตั้งแต่เด็กเลย ตั้ง ตั้งแต่โทรศัพท์ยังเป็นโทรศัพท์แบบโทรศัพท์บ้านอะนะ สมัยก่อนก็คือต้องมารอโทรศัพท์บ้าน เวลาที่จะคุยกันทางไกล แต่ว่ามันก็มีการพัฒนานะ มีอินเทอร์เน็ตนะ ตอน ตอนที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือตอนที่สอบเอนทรานซ์ละ เริ่มมีคนคุยแล้วว่าให้เช็คผลสอบได้จากอินเทอร์เน็ต เราก็ไม่รู้ไปเช็คที่ไหน เพราะว่าไม่มี อ่า มาแล้วนิชาลี อ่า นิชาลีเข้ามา โอเค เราก็เริ่มเรียนกัน
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop. One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop. One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.